Ranger Sport บวกแพ็คและ item อยู่นะคะ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีการผลิตแล้วแต่ว่ารถยังพอมีจัดจำหน่ายได้อยู่นะคะ แล้วสีที่เหลือค่ะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ซึ่งนุกคาดว่าในตอนนี้นะคะ มีรถค่ะไม่ถึง ห้า คันแล้วนะ ถ้าใครที่สนใจรถกลุ่มนี้นะคะ ต้องรีบติดต่อนะคะ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะก่อนที่รถจะหมดกันนั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของพี่เขาเลยนะคะ เมื่อบวกแพ็กเกจแล้วค่ะจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นบาทกันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครดูเป็นรุ่นสปอร์ตธรรมดาไม่บวกแพ็กเกจนะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สีรุ่นนั้นยังมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ มีครบทุกสีกันเลยนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้คันที่พามาชมเนี่ยเป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเพราะฉะนั้นค่ะ รุ่นนี้จะมีเทคโนโลยีการขับขี่เข้ามาครบถ้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็ดีค่ะ ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังนะคะ เข้ามาให้ค่ะ พร้อมมีระบบตรวจจับคนเดินถนนค่ะ และระบบ Stop and Go ค่ะ รวมถึงนะคะยังมีระบบการขับขี่ค่ะ ที่นอกจากจะมี Cruise Control แล้วนะคะสำหรับรถปกติค่ะ รุ่นนี้ยังมี Adaptive Cruise Control และ Lane Signaling ค่ะ รวมถึง Blind Spot ที่กระจก อันนี้คือมีมาจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้ลูกค้าเลือกตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้าและชุดกันชนหน้าใหม่นั่นเองค่ะ ทรงสไตล์แบบนี้นะคะ ของเราค่ะจะเรียกว่าทรงแรปเตอร์กันนั่นเองค่ะ กระจังหน้าเป็นขนาดใหญ่นะคะ ใช้เป็นฟอนต์ฟอร์ดแบบนี้ค่ะ ตัวรังผึ้งค่อนข้างใหญ่นะคะ มีการตกแต่งไฟจิ๋วสามจุดทางด้านบนค่ะ ซึ่งตัวไฟจิ๋วสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสีเหลืองหรือว่าสีขาวค่ะ ส่วนชุดกันชนด้านหน้าค่ะ ก็เปลี่ยนทั้งชุดนั่นเองค่ะ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนจะใส่กระจังหน้าชุดนี้ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนกันชนหน้าค่ะ เป็นทรงแรปเตอร์ด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนกันชนหน้าเดิมเราถอดคือลูกค้าทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะคะ สี่จุดค่ะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยจะมีให้แล้วนะคะ แต่ว่าตัดหมอกจะเป็นแสงสีเหลืองนะ ส่วนตัวไฟหน้าที่ใช้ค่ะ จะใช้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Clamp ค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้เข้ามาให้ค่ะ เท่านั้นไม่พอพอบวกแพ็กเกจแล้วเนี่ย เรายังได้ระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะเข้ามาให้ด้วยค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะ ด้านข้างค่ะคิ้วล้อมีการตกแต่งค่ะ เป็นสไตล์ หก นิ้วนะคะทรงแรปเตอร์ค่ะ การยึดติดตั้งในเรื่องของตัวคิ้วล้อเนี่ย เราจะใช้ยึดนะคะ กับตัวตำแหน่งกุล้อนั่นเองค่ะ ไม่มีการเจาะรถเพิ่มนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จะใช้ด้านในเนี่ยเป็นการติด สาม เอ็ม นะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวยางนะคะ เพื่อเก็บความเรียบร้อยแล้วก็กันน้ำเข้านั่นเองค่ะ แม็กยางเปลี่ยนแน่ๆเลยค่ะ เพราะตัวนี้ไม่ใช่ของโรงงานนะคะ ของรถเนี่ยจะมาเป็นไซส์ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนทั้งยางและแม็กนะคะ ตัวแม็กใช้เป็นก้านสีดำค่ะ เป็นรูปเหมือนตัว Y แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแม็กเรามีให้เลือกค่อนข้างเยอะค่ะ ส่วนตัวยางค่ะ ลูกค้าเนี่ยก็เลือกใช้เป็นของยางตัวโยค่ะ เป็น Open Country เอ ที นะ หน้ายางไซส์ยางค่ะ จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ อันนี้คือจะได้ดิสเบรกมาทั้ง สี่ ล้อนะคะ แล้วก็ด้านในค่ะ ในเรื่องของตัวโช้คอัพเนี่ยก็จะได้เป็น monotube มาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยนั่นเองค่ะ ช่วงล่างเราไม่ได้เปลี่ยนนะ ใช้เป็นช่วงล่างเดิมค่ะ ตัวกล้องด้านข้างก็อยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถด้วยนะคะ เวลาที่เปิดประตูค่ะ ก็จะมีมาให้แล้ว กระจกเป็นปรับและพับไฟฟ้าค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มี blind spot ที่กระจกมองข้างเข้ามาให้ค่ะ ส่วนตัวมือจับเนี่ยก็จะเป็นสีเทากาไฟค่ะ ของเราเนี่ยจะเสริมในส่วนของตัวเบ้ากันรอยมือจับเข้ามาให้ด้วยนะคะ กุญแจที่ใช้ใช้เป็นกุญแจ immobilizer ค่ะ ป้องกันการโจรกรรมนะ เป็นรีโมทเข้ามาให้ค่ะ แล้วก็แล้วก็ตัวประตูรถเนี่ยก็จะใช้เป็น smart keyless เข้ามาให้นั่นเอง ฉะนั้นค่ะเวลาใช้งานต้องบอกว่าง่ายค่ะ ไม่ต้องใช้กุญแจในการเปิดปิดรถกันนั่นเองค่ะ คันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะมีการตกแต่งต่อไปนะ ถังน้ำมันจะใช้ด้านนี้จุอยู่ แปดสิบ ลิตรนะคะ ตัวฝาถังนะคะ จะใช้เป็น center lock ค่ะ เดียวกันกับประตูกันนั่นเองค่ะ มีที่เหยียบทางด้านท้ายเข้ามาให้นะคะ อยู่จุดนี้ค่ะ แล้วก็จะมี blind spot ที่ไฟท้ายด้วย อันนี้คือเป็นไฟท้ายที่มาจากโรงงานไม่ได้แต่งเพิ่มนะคะ ใช้งานทุกอย่างได้จริงค่ะ แล้วก็เป็น แอล อี ดี แบบ full เต็มระบบกันมานั่นเองค่ะ ตัวตรงนี้ใช้ได้ดีนะเวลาที่เราถอยหลังค่ะ แล้วมีรถมาในจุดบอดด้านหลังไม่เห็นเนี่ย อันนี้เขาจะมีการแจ้งเตือนที่หน้าจอเข้าไปให้ค่ะ กันชนท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยเข้ามาให้ สี่ จุดค่ะ ใช้เป็นสีเทากาไฟแบบนี้ ก็มองหลังอยู่ทางด้านนี้นั่นเอง แล้วก็ไฟเบรกตัวที่สามอยู่ตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราติด roll bar แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่ามันจะบังไฟเบรกตัวที่สาม อันนี้ไม่บังแน่นอน เพราะอยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ รถคันนี้ไม่ได้มีการตกแต่ง roll bar นะคะ เพียงแต่ว่าบาร์เสริมขอบกระบะเนี่ยเราจะมีมาให้ทุกคัน ฉะนั้นถ้าเกิดต้องการเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของตัว roll bar ไม่ว่าจะเป็น roll bar เหล็กก็ดี หรือว่าตัว roll bar ของตัวทรง Wildtrak นะคะ ก็สามารถวางค่ะบนบาร์เสริมขอบกระบะเพื่อติดตั้งได้เลยค่ะ ฉะนั้นข้อดีของตัวตรงนี้เขาจะมีตำแหน่งยึดน็อตไว้ให้หมดเลยนะคะ มีฝั่งละสามช่องนะคะ เวลาที่ยึดก็ไม่จำเป็นจะต้องเจาะในเรื่องของตัวถังสนิมไม่เกิดนั่นเองค่ะ เพราะมีตำแหน่งยึดให้เรียบร้อย ส่วนทางด้านในค่ะ ของรุ่นที่เป็นสปอร์ตเราจะให้เป็นเบาะหนังเข้ามาให้แบบนี้ เบาะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นการปรับ manual นะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวากันนั่นเองค่ะ แต่ว่าขึ้นลงได้เดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ ตัวหนังจะใช้เป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตัดตะเข็บด้ายที่เป็นสีเทาค่ะ พวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ระดับนะคะ นั่นก็คือขึ้นลงค่ะ ดึงเข้าหาตัวและดันกลับนั่นเองค่ะ อันนี้ใช้เป็น push start มาเรียบร้อยนะคะ จอหลังพวงมาลัยนะคะ เป็นขนาด แปด นิ้วเข้ามาให้ค่ะ อันนี้จะบอกหมดเลยว่ารถมีน้ำมันเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่วิ่งได้กี่โลทุกอย่างแจ้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวจอกลางค่ะ อันนั้นจะเป็นสัมผัสค่ะ มาขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ อันนี้ก็คือเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ปกติเลย แล้วก็ดูแผนที่ได้ด้วยนั่นเองค่ะ ขยับมานะคะ ที่กระจกมองหลังทางด้านบนสักเล็กน้อยค่ะ เราเป็นกระจกตัดแสงนะคะ แล้วก็จะมีที่เสียบค่ะ ยู เอส บี ไว้ให้ทางด้านหลังด้วยค่ะ อันนี้ใช้สำหรับการเสียบกล้องหน้านั่นเองค่ะ มองเห็นไหมเอ่ยจะอยู่ทางด้านนี้ อ่ะ อันนี้เลยนะคะ อันนี้คือใช้สำหรับการเสียบบันทึกกล้องหน้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยที่ใช้เนี่ย นอกจากจะเป็นไฟฟ้าแล้ว เรายังมีควบคุม multifunction ที่พวงมาลัยให้เรียบร้อย ฝั่งด้านนี้ควบคุมหลังจอพวงมาลัย ส่วนอันนู้นค่ะ ถ้าเป็นสปอร์ตปกติเนี่ยจะมี Cruise Control มาให้ แต่ว่าคันนี้มี Adaptive Cruise Control แล้วก็มี Lane Centering เข้ามาให้ในตัวเลย เกียร์ใช้เหมือนกันเป็นออโต้หก speed นะคะ เล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้ค่ะ สำหรับรุ่นที่บวกแพ็กเกจแล้วเนี่ยเราจะได้เบรกมือไฟฟ้าเข้ามาด้วย แต่ถ้าไม่บวกนะคะ จะเป็นเบรกมือดึงนะ แล้วก็โหมดการขับขี่ค่ะ อันนี้สามารถเล่นได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ มีตัวปิดเซ็นเซอร์หน้าอะไรให้เรียบร้อย เป็นไงคะ ต้องบอกว่าข้างในค่อนข้างสวยนะ เพราะตัวคอนโซลทุกอย่างเนี่ยทำเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเทากาไฟกันนั่นเองค่ะ สำหรับด้านหลังก็จะมีแอร์ตอนหลังเข้ามาให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะมีที่เท้าแขนพร้อมวางแก้วน้ำเข้าไว้ให้ ตัวไฟหน้าที่นุ๊กบอกว่าเป็นเปิดออโต้นะ จะมีปุ่มทุกอย่างให้เราใช้งานทั้งหมดค่ะ ถุงลมนิรภัยก็มาให้ถึง หก ใบค่ะ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ มีระบบเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกทุกอย่างนะ แล้วก็ระบบด้านหน้าที่เราพูดไปค่ะ อันนี้คือมีมาครบถ้วนจริง ๆ ค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ต้องการครอบครองรถที่เป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจแบบนี้นะคะ รถนะคะมีว่างอยู่เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะรีบตัดสินใจแล้วโทรหานุกนะคะ ก่อนที่จะไม่ได้ครอบครองค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง สี่ ค่ะ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ก็ได้เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนกับพี่คันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ